ก็เป็นความ อนุเคราะห์ของทาง เทศบาล
ยกเทศมนตรีเสนอญัตติด่วนโดยใช้วาจาและเข้าวาระการประชุม และสภาเทศบาลได้อนุมัติจำนวนเงิน 1,200,000 บาทภายในวันนั้นดังนี้ต่อไปขอเชิญท่านประธานในพิธีครับผม
ที่นายกท่านกำนัน ท่านพ่อแม่พี่น้องชาวสแกก็ผมมีความรู้สึกที่กาฬสินธุ์ซึ่งจะเดินทางในวันที่ 24 นะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตรงนี้
หนึ่งสอง
ครับท่านต่อไปก็เชิญท่านผู้กำกับครับท่านผู้กำกับนะครับเป็นผู้มอบนะครับ
ครับผม
ขอเชิญท่าน ผู้แทนนายอำเภอครับ
แล้วมากล้องครับ
ทุกอย่าง นะครับก็นำเรียนพี่น้องชาวตำบลสะแกของเราทุกท่านนะครับให้ ท่านรักษาการใหม่นายกเทศมนตรีก็ดูแลพี่น้องกันเด้อ ที่มาไม่ได้ในวันนี้นะครับ ท่านไหนที่มาไม่ได้วันนี้ เนี่ยที่เข้าอบรม เกี่ยวกับยาเสพติดของหมอจุ๋มนะครับ
นางมาลีรับเทวีเลข
ท่านผู้นำนะครับหมู่บ้านละผู้นำ3ท่านแล้วก็อสมอีก2ท่าน
แถวแต่รอดูนะครับถ้าคนเยอะก็นั่งรอในร่มก่อนค่อย เข้าแถวได้นะครับ น้ำนะครับท่านใดที่